จะมานำเสนอ o-net กุมภาปี หกสาม ข้อ ยี่สิบสี่ นะคะ จากโจทย์แผนภาพต้นใบแสดงข้อมูลซึ่งเป็นคะแนนสอบวิชาภาษาอังกฤษของนักเรียนกลุ่มหนึ่ง เปอร์เซ็นไทล์ที่ เจ็ดสิบ ของข้อมูลชุดนี้เท่ากับกี่คะแนน ก่อนอื่นมาดูแผนภาพต้นใบชุดนี้ก่อนนะคะ ข้างหน้าเป็นศูนย์ หมายความว่าข้อมูลตรงนี้เป็นเจ็ด เป็นเก้า ตรงนี้ไม่มีข้อมูล ตรงนี้เป็น ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม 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 และยี่สิบแปด ตรงนี้เป็น สามสิบ สามสิบ สามสิบห้า สามสิบเจ็ด อันนี้เป็น สี่สิบสอง สี่สิบสี่ สี่สิบห้า ตรงนี้เป็น ห้าสิบ นะคะ ต่อมาเราก็มาหาตำแหน่งของเปอร์เซ็นไทล์ที่ เจ็ดสิบ สูตรมีอยู่ว่า พี อาร์ เท่ากับ R ส่วน หนึ่งร้อย คูณด้วย n บวก หนึ่ง ค่ะ เปอร์เซ็นไทล์ที่ เจ็ดสิบ ก็จะเท่ากับ เจ็ดสิบ ส่วน หนึ่งร้อย คูณด้วยข้อมูลชุดนี้มี สิบห้า ตัว ก็เป็น สิบห้า บวก หนึ่ง ก็จะได้เท่ากับ เจ็ดสิบ ส่วน หนึ่งร้อย คูณด้วย สิบหก ดังนั้นเปอร์เซ็นไทล์ที่ เจ็ดสิบ เท่ากับ สิบเอ็ดจุดสอง ค่ะ ตำแหน่งของข้อมูล ตำแหน่งของข้อมูล ของข้อมูลที่ สิบเอ็ดจุดสอง อยู่ระหว่าง สาม อยู่ระหว่าง สามสิบเจ็ด กับ สี่สิบสอง ต่อไปมาหาค่าของเปอร์เซ็นไทล์เอ้ย อยู่ระหว่าง สามสิบเจ็ด และ สี่สิบสอง ก็คือมี สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด และ สี่สิบสอง ก็คือข้อมูลจะอยู่ในระหว่างนี้ ไม่เกินไปจากนี้นะคะ ต่อไปก็มาหาค่าของเปอร์เซ็นไทล์ที่ เจ็ดสิบ ค่าของเปอร์เซ็นไทล์ที่ เจ็ดสิบ เราจะเทียบบัญญัติไตรยางศ์เลยนะคะ ตำแหน่งของ สามสิบเจ็ด ถึง สี่สิบสอง เปลี่ยนไป หนึ่ง ตำแหน่งเปลี่ยนไป หนึ่ง ค่าของข้อมูล เปลี่ยน ค่าค่าของข้อมูลก็คือ ตรงนี้กับตรงนี้เปลี่ยนไปเท่าไหร่ ซึ่งก็คือเปลี่ยนไปห้านะคะ ทีนี้ตำแหน่งของข้อมูลอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสอง ถ้าตำแหน่งเปลี่ยนไป ศูนย์จุดสอง ค่าของข้อมูลจะเปลี่ยนไปเท่าไหร่ เราก็เอา ศูนย์จุดสอง คูณด้วย ห้า หารด้วย หนึ่ง ก็จะได้เท่ากับ หนึ่ง ก็คือค่าของข้อมูลเปลี่ยนไป หนึ่ง ทีนี้ สิบเอ็ดจุดสอง มันไม่ได้ไกลจากตำแหน่งที่ สิบเอ็ด มาก แล้วก็เอา สามสิบเจ็ด บวกกับค่าข้อมูลที่เปลี่ยนไปก็คือ หนึ่ง เท่ากับ สามสิบแปด ดังนั้นข้อนี้ตอบ สามสิบแปด ค่ะ ขอบคุณค่ะ